สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับน้องพลอยนะคะ
นี่ฮาว อ่ะคุณนายมาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้มากินถั่ว
กินเป็นเหรอจ๊ะ อ๋อกินตัวไอเดียน้องพลอยทำอะไรคะ
คือตอนหนูเด็กๆนะคะ ทุกคนน้องพลอยชอบกินมะนาวค่ะ ทุกคนแล้วแบบคือน้องพลอยชอบเลียมาตลอดเลยค่ะ ทุกคน
ฮะ
น้องพลอยชอบกินมะนาวค่ะ
ชอบตกลงชอบกินหรือชอบเลีย
ทั้งเลียทั้งกินเลยค่ะทุกคน
ชอบเลียมะนาวซ่าน สวัสดีค่ะเป็นทางการด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ คิดอยากกินไอ้ จิรอพี่น้องเขาเอิ้นจิรอหรืออหย่างแมงสะดิ้งบ่ ชิมหน่อยมื้อนี้สิมากินแมงสะดิ้งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ก็มีตับกับว่ามีหยังหลายนะพี่น้องค่ะไปไว้ชะพูนี่ล่ะเมียงบ้านๆเฮานี่เนาะ แล้วก็ขัวแมงสะดิ้ง เอาคุณนายกินถั่วแม่หมดเด้อแล้วก็มีไอ้ ผักแก้มนะพี่น้องนี่นะจะนี่เด้อจ้ะ มีปลาแล้วก็มีถั่วลิสงขั่วเนาะบักนาวหัวหอมมื้อนี้บ่กินกระเทียมได้อพี่น้องจ้ะ เพราะว่าไอ้ มันเผ็ดอันนี้มันเผ็ดแล้ว บาดนี้ก็มีแมงสะดิ้งได้อพี่น้องค่ะแมงสะดิ้งก็สิขัวใส่อัน บักพริก มื้อนี้บ่กินบักพริกสดกินบักพริกไอ้ขัวใส่แมงสะดิ้งพี่น้องขัวใส่แมงสะดิ้งเด้อ แล้วก็มีข่ามีใบไอ้อิหยังก็ใบเตย
ค่ะทุกคนนี่คือมะนาวที่น้องพลอยกินนะคะ
บ่ได้ทอดเด้อจ้ะเด้อได้ดีขัวแห้งๆเอา มาพี่น้องมาห่อจักบาท มื้อนี้เปลี่ยนเมนูคิดอยาก ของแปลกๆบ้านๆ
เปรี้ยวเลยนะคะทุกคนมะนาว
เนี่ยพี่น้องจ๋า ตักใส่เลยค่ะบักพริกเนาะ บักพริกแล้วก็ไอ้ ใบอิหยังสมุนไพรอยู่ในเฮาข่าใบ เตยก็ใส่ไป ตัก นี่พี่น้อง ห่อจังซี่เลยห่อจังซี่เลยพี่น้องจ๋า นี่ห่อแบบนี้เลยนะห่อร่วมกันไปเลยนะ หลายอย่างเนาะห่อใส่เทิงหอมเทิงปลา แห้งเทิงบักนาวเทิงไอ้ ถั่วลิสงแล้วก็มีข่ามีใบเตยมีแบบพริกแมงสะดิ้งพี่น้องอันนี้ห่อจังซี่เลย มาพี่น้องมา ซิมมึงแซ่บบ่ พี่น้องเคยกินเมี่ยงคำบ่ เมี่ยงคำนี่เขาไม่ออกเผา
ล่ะ ถ้าทำกันอย่างนั้นเลย
ห่อสิ ลูกสาว
เอาตก
เอาเดี๋ยวมาหาแม่เหรอ
เอาเล่นเอาเปรี้ยว
เนาะ เรื่องนั่งงำ โอ้มวนผักนางเลือด เอาอีเลือดอยู่หน้าบ้าน ว้าวพี่น้องแซ่บแซ่บ ครั้งแรกที่กิน เอาพริกก็ใส่หลายบ่ได้นะพี่น้องจ้ะ
มันเผ็ดแล้วแม่
วายพริกเนาะ เดี๋ยวนี้คะ อันนี้ตักก็อยู่ไอ้ข้างๆพี่น้องอะไรก็ได้ น้าวเครื่องเคียงก็ได้เนาะ โอ้คือเผ็ดเหรอวะ
เราหัวหอม
อันนี้เหรอ สุดยอด
แม่
หอม
แต่เรือป่องน่าจะหิวนะแม่ ท้องร้องเลย
ยำร่วมกันพี่น้องมันจะหอม หอมใบเตยหอมตะไคร้ หอมบักนาวหอมไอ้ หัวหอม ความหวานเนี่ย บัดเนี่ย ความหวานของมันจะอยู่น้ำปลา อันนี้เป็นปลาหวานปลากรอบไอ้มันสิหวาน กินแล้วมันสิ ยำเข้าไปโอ้เข้ากัน เอาละครับ รู้ก็ที่อะไรไม่เอาเลย ไม่ให้เครื่องของแซ่บเนี่ย กินมันจะดิ่งดีไม่ได้ต้องเด็ดปีกเด็ดขา กินขี้ดอที่ปมเนี่ยเด็ดปีกเด็ดขา นักเครื่อง น้ำเครื่อง ปลาจ้ะ หอมจ้ะ แมงสะดิ้งใส่ฟอดใหญ่ๆพี่น้อง ห่อข้ามใหญ่บัดนี้ โอ้กระเพ็ดคือกันอยู่เด้เนาะ ต้อง แซ่บป่ะ ให้เป็นคำใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูด้วย คุณนายโป่ง
จะแบบคำใหญ่โตๆเลยอะ โตๆใหญ่ๆเอามะนาวไปด้วย
นะ
เยอะเหมือนกันนะ
ไม่รู้คุณนายโป่งกินสิเอาใส่ให้ปากแล้ว
อ้ำ
ว้าย
อร่อย
อร่อย คุณนายโป่งก็กินเป็น โอ้ยมันพี่น้องมัน นี่ แมงสะดิ้งเนี่ยมันสิไข่เต็มท้องเลยนะ เปรี้ยวไหม นี่ ตักที่พี่น้องตักใส่เลยนะบักนาว ที่เลยนะ อันนี้นะลายครับแมงสะดิ้งก็ได้ พี่น้องไปครับยังไงเลย ครับยังไงเนี่ย เต็มปากเต็มคำเลยครับ เอา ไปครับ
อร่อย เมื่อกี้บีบใส่ปากเลย
เนื้อ
เปรี้ยว ได้
อร่อยมากเปรี้ยวอร่อย
เกิดใส่ถั่วก็อร่อยแล้วล่ะ
โอ้สุดยอด มีครบรสเลยพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวเผ็ดหวานมัน แถมเค็มนิดนิด ผู้ใดบ่เคยกินจะหัดได้พี่น้องเด้อแซ่บ มันเปลือง <laughs> มันเปลืองนี่หัดกินนะ
วันนี้พี่โฟกไปโรงเรียนนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านนะคะทุกคนวันนี้พี่โฟกไปโรงเรียนค่ะ
สายรายงาน พี่โฟกไปโรงเรียน แล้วอะไรคุณนายไม่ไป
ก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านคนไหนที่เรียนออนไลน์ก็อยู่บ้านไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ
แล้วทำไมต้องเรียนออนไลน์
ชอบเรียนออนไลน์โดนแม่ตีทุกครั้งชอบไป
แล้วทำไมต้องเรียนออนไลน์แล้วทำไมไม่ไปเรียน
อยากเรียนออนไลน์
อยากเรียนเพื่อ
อยากเรียนเพื่อที่จะได้เล่นโทรศัพท์
โอ้ นี่เหตุผลดีมาก อยากเรียนเพื่อจะได้เล่นโทรศัพท์โอ้ลูกนี่ อ้าว ปลาหมดแล้ว
เหลือน้อยเดียวเอง แป๊บเดียวหมดเลยค่ะ
โอ้เลือกอะไรมา นี่ครัวพี่น้องตัวแห้งแห้งแห้งเลย โอ้ยเผ็ด เผ็ดอย่างไม่เผ็ดแต่ว่า เอาพี่น้องเอา นี่คำใหญ่ๆ หอม
เป็นแล้วแบบ
ยำสือบอกหน้าความ เปรี้ยว
แม่เปรี้ยวไม่เอาน้ำมาเลยจะให้
มา อุ้ยขนลุก ยำสือบอกหน้าก่อนพี่น้อง เอามัน เล่นกัน อ๋อ แซ่บ ใบชะพูสดๆ มันจะออก รสชาติพี่น้อง ออกเผ็ดๆจักหน่อย คือใบพลูเขานี่แหละใบพลูเคี่ยวหมากบางคนมันก็บ่เคยกินเนาะ ออกเผ็ดๆ
เผ็ด เอ้ยเปรี้ยว
โอ้ยกินมะนาวเผ็ดอ่ะ
พูดผิดค่ะทุกคน
เอ๊ะคุณนายกินมะนาวเผ็ด เอาแมงสะดิ้งเกาะปาก กินเปรี้ยวดี เป็นวิตามินซีเข้าใจไหม หอม กินสมุนไพรกินหอมกินมะนาวกิน ข่าตะไคร้
กินถั่วมีอะไรบ้าง
รู้ไหมมันเป็น ยา กินหัวก็ไขมันอย่างเดียวเลยพี่
เดี๋ยว
เอาคุณนายทำไมกินแล้วเอาใส่ที่เก่า เนี่ยมันเป็นวิตามินซี รู้ไหม
เดี๋ยว
กินสมุนไพรนี่ก็คือ ไล่หวัดหอมนี่ก็
เอามือมาจิ้มลิ้นทำไม
ไล่หวัด ข่าตะไคร้อย่างเงี้ย แก้ท้อง
ที่ท้องผูก
ท้องขึ้นอืดเฟ้อ
แม่
เป็นสมุนไพรทั้งหมดอะลูกกินนะนี่ก็เป็นยา
มันแก้ท้องผูกได้ไหมอ่ะ
นะ
มันแก้ท้องผูกได้ไหม
อะไร
ไอใบที่แม่บอกว่า
นู่นนี่แก้ท้องผูกมันในมะนาวเนี่ย กินแล้วต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ
ส้วมตันทันที
ครับพี่น้อง
นี่กินมะนาวจริง
ได้ ผักของน้ำเขาครับ หน้าบ้านปลูกไว้หน้าบ้าน จะเป็นยังไง
หมดแล้วถั่ว
พี่ชายกินถั่วแม่มาแล้ว
นี่ลูกโป่งเปรี้ยวค่ะทุกคนนี่ลูกโป่งเปรี้ยว
สุดยอด
ทุกคนดูหน้าน้องพลอยนะคะดูนะคะเวลาน้องพลอยกิน นี่มะนาวนะคะ เปรี้ยวมาก
ตาหวาน ทำตาหวาน ทำตาหวานตาหวานไง ทำตาหวาน เจอผู้ชายทำหน้าไง โอ้ทำตาหวานยังไงเลยเหรอ ไหนเจอผู้ชายทำตาหวานยังไง ทำตาหวานยังไงโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้บางมือไม่ได้กดนะเจอผู้ชายทำตาหวานยังไง ฮะทำตาหวานยังไงเนี่ย โอ้โหมันหวานไปเปล่า ลูกใครวะ เจอผู้ชายทำตาหวาน โอ้โหหวานไม่เลิก
เล่นตะกะเท เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร
เอ้ยมะนาวบ้านไหนเปรี้ยวจัง ใครเป็นคนปลูกมะนาวเปรี้ยว
แม่
ๆคนลุกเลย เปรี้ยว มันจะดิ่งมันพี่น้องมันครับ
เปรี้ยวน้ำลายไหลเลยตอน
น้ำลายไหล เคี่ยวคือแม่สะดิ่งได้บ้างพริกเคี่ยวออกพี่น้องมันเผ็ดเลย
เปรี้ยวแต่เกิดเปรี้ยวลิ้นนะ
พอแล้ว หลายพวกพี่น้องกินมาหมด
นี่ใบอะไรไหม
ผักอีเลิศ ภาษาอีสานเขาเรียกผักอีเลิศ ภาษาไทยเขาเรียกใบชะพลู บอกเรียกใบชะพลู เป็นของกินเป็นของเล่นเลยลูกเจ้าเลย แล้วก็เหยาขามันเล่นนะ เขย่าขาให้มันกระโดดจุ๊บขึ้นมาทำไง
ลูกบอกเล่นเล่นอย่างเงี้ย
นี่ไงเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ไหนมันเผ็ดหรือเปล่า
อยู่บ้านเขาเอามาตำป่น
ไหนลองกินดูดิ
ข้าวเหนียวจิ้ม แบบ ไม่ก้อนไปอยู่บ้านนอกไปตำคุดไอ้จี้ปม
ไม่กล้าจับเลย
น้ำแดง
เลียให้หน่อยว่าเผ็ดไหม
ตำป่น น้องเทือกับมาไอ้ใส่อย่างกับบักม่วงทับบักม่วงใส่
กวาง ตูดเนาะ
ทับบักม่วงใส่ครับ ตำ แซ่บ
อะไรเนี่ย
แกงใส่น้ำใหม่น้องเมย์ไปสั่นแล้ว แล้วอันนี้มาแกงใส่น้ำใหม่ที่เสียอยู่นะพี่น้องค่ะ
นอนซะ
แกงใส่น้ำใหม่นะ
แม่
ค่ะ
ถ้าไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันเป็นคู่รักกับ
เลือกอะไร
คู่รักมะนาว
ผมไม่เอา อ๋อ พ่อพี่น้องพ่อ
แม่ไหนลองชิมอันที่หนูแบบเอาไป
มา
รูดมะนาวมา
โอ้ไข่เยอะจัง ไข่เต็มตัวเลย
จับเลย
คลิปนี้กับฝากพี่ต่อน้องทำไมได้พี่น้องเด้อ มีแดงมีฮี่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนพี่น้องเด้อ
ดีแมง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้
ไม่ใช่ละเอา
สาวสวยกับคุณนายพลอยสวย
นี่ดูกินตัวเดียวตัว สมัยสอง นี่ก็คือนายลูกโป่ง
แล้วกับพี่ลูกโป่งคุณนายลูกโป่งด้วยเหรอ เอาโอเคสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนค่ะ
คิง
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ